อ้าว เมื่อวัวบินหายไป ตอนนี้ก็มีฟาร์มสุนัขเข้ามาแล้ว <laughs> จะเติมไหม เติมไหม เติมตังค์ไหม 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 ก็เห็นบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ DG ฟาร์มสุนัขนะครับผม แพลตฟอร์มนี้สามารถผลิตภัณฑ์ความมั่นคง แล้วก็มีรายได้เหมือนวัวเป๊ะๆเลย เอาไหม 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 อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นทดลองให้เล่นกันเหมือนเดิมนะครับผม ในราคา 300.40 ก็คือรายได้คิดเป็นวัน แล้วก็จ่ายเป็นด็อกคอยหรือเป็นบิตคอยอะไรสักอย่าง อันนี้ผมยังไม่ได้กดเข้าไปลองดูเลยนะครับ แต่ว่ามันน่าสนใจหรือเปล่า จะเสี่ยงดวงไหมหรือจะบิน ทีนี้สุนัขจะติดปีกหรือเปล่า <laughs> ต้องลองดู การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดคิดดูดีๆ อย่าให้ตังค์เราเสียเปล่า แต่ก็ไม่เคยเข็ดสักที <laughs> ฮ่า ก็อยากรู้ก็ลองดูได้นะครับ